เออ เดี๋ยวมึงเจอ อ่ะหน้า หน้าก็มาดิครับอือก็มาดิครับ ไม่ได้แดกหรอกไอ้สัตว์ อ้าวมึงใช้โปรเหรอมึงใช้โปรเหรอ ทำไมกูฟันไม่โดนอืมใช้โปรไอ้สัตว์ โอ้ยอ่ะฮะ เอาเยอะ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  เอาเยอะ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 ทำอะไรตรงนี้ครับ ไม่มีคนรักหรออืม อ๋อไปไหนไปไหนไปไหนเตรียมตัวรับพิฆาตความเป็นตายตายเอาเฮียไม่โดนโดนแล้ว